ทุกคนทุกคนซอย11มีเรื่องมึงซอย11มีเรื่องมึง
อะไรนะ
ซอย11มีเรื่อง
ชิบหายแล้วรุ่นพี่พวกเราอยู่ที่นั่นกันหมดเลยนี่ว่า
ใช่
หยุดตีกันก่อนได้ปะแล้วไปช่วยพวกรุ่นพี่เราก่อนเอาละวันนี้แหละวันที่กระเทยต้องผ่านศึก
ไปไว้พวกเรา
สู้ไว้สู้ไว้สู้ถึงวิ 11
สู้ไว้พวกเรารวมตัวเลย
กดสับตะไคร้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ไหนที่นี่ห้ามมาสายนะ
เอาเหมือนเดิมค่ะเอาน้ำงั้นมีน้ำแดงเอาน้ำเขียว ถ้ามีน้ำเขียวเอาน้ำส้มดีกว่าเอาถ้ามีอันนี้เอาสไปซ์เอาอะไรเอาน้ำแข็งเปล่าก็แล้วกันค่ะ ต่อคิวค่ะต่อคิวค่ะคนก็ซื้อเหมือนกันค่ะอย่ามาแทรกอย่ามาแซง ต่อคิวค่ะ
ชื่อกัดปะ
อุ๊ยแม่มาหาผู้ปกครองเหรอคะ
ใช่ค่ะพอดีว่าลูกอะไปต่อยเขามึงจะบ้าเหรอมาหามึงแหละ ชื่อกัดปะเนี่ย
ใช่ชื่อกัสทำไมเหรอรู้จักได้ยังไงฮะ
เงี้ยงผัวกูไง
ใครผัวมึงอะใคร
ไอ้ช่องไงไอ้ช่องผัวกู
ชื่อจริงมงคลนะ
เปิดประตูให้เปียกหน่อย
มงคล
เปิดประตูให้เปียกหน่อย
มงคล
เปิดประตูให้เปียกหน่อย
ไม่ส่งยิ้มเลยนะ
มงคลเปิดประตูให้เปียกอีเวนกูจะมาตอบมึงไม่ได้ชวนกูเต้น
จะตกลงพูดถึงใครเนี่ย
ไอ้ช่องแฟนกูไง ที่มึง เยี่ยงไปจากกู
ก็ธรรมดาเนอะเพราะว่าคนสวยอะ
ไม่ดูหนังหน้าเหมือนอีกระเทยรูตูดเล็กฮะ
กูไม่กลัวมึงหรอกนะฮะอีกระเทยมีกล้ามโอ้ยอีกระเทยรอยสัก อีกระเทยฟันเหยินอีกระเทยฟันดงหน่อไม้กูไม่กลัวหรอกนะมึงมาแค่คนเดียวอะฮะ
เปรี้ยวนักเหรอ
กูไม่ใช่มะนาวค่ะ
มึงซ่าใช่ไหม
นี่กูไม่ใช่น้ำอัดลม
ไงเสียงทุกดอกมึงเจอกูแน่
มาสิคะ
เฮ้ยพวกเรา
ทนฟังมานานแล้วลุยเลยไหมครับพี่หมา
อยู่ไกลนะได้ยินเหรอนะ
ใครวะ วันนี้มีน้องน้อยอุไรพรมาโชว์เหรอ
ใช่วันนี้จะขึ้นเต้นฟอร์จะรำหมอลำมึงจะบ้าเหรอ ผมจะไปกระทืบมึง
พวกมึงเนี่ยนะเก่งแต่ปากที่แท้ก็หมาหมู่นี่ดูแต่ละตัวนะดูหน้าตาน่าจะเป็นกระเทยลิเก
เอ้ย
ก็น่าจะเป็นกระเทยฟิตเนส คนนั้นก็น่าจะเป็นกระเทยแบบสายวาก กระเทยเด็กกระเทยหัวโปก
โอ้ย
กระเทยสถุน
โอ้ยปากดีขนาดนี้
ทำไมคะทำไมคะทำไมคะ
มึงต้องโดนกูแล้วมั้ง
ทำไมคะทำไมคะ
เคยกินไหมยำตีนไก่อะ
อุ้ยไม่เคยกินหรอกค่ะ
อ้าววันนี้ไม่มีตีนไก่หรอกต้องเจอตีนกู
ไป
เอาเลยเอาไปเลยเอามาเลยเอามาเอา กระทืบเลย
เอาไม่ให้ตายเลย
มึงอะดีแต่ปากอ้าวพวกกูนี่หว่า ดูมาก ชาชั่วกระทืบมันกระทืบมันเอาเลยเอา
พวกมึง อีหมาหมู มึงจำไว้เลยนะกูจะเอาคืนพรุ่งนี้เจอกันที่นี่ มึงเจอกับกูแน่กูจะพาเพื่อนมาตบพวกมึง
กูจะรอไปพวกเรา
ได้ กูไม่ยอมมึงหรอกอีกกระเทยชั้นต่ำ มึงเจอกับกูแน่ วันนี้แหละกูจะเอาคืนมึงให้สาสมเลย <laughs> นางพยาวนี่ไม่กี่โมงแล้วเนี่ยฮะทำไมยังไม่มาอีกวะ
ลองของ คือลองของ
คือไงไหนล่ะ
มาลองกูเลย
เออ
ไหนพวกมึงอะ
ว้ายอยู่เดียว
อย่าบอกว่าอยู่ถังขยะกูจะได้ไปเทออกมาให้
ว้ายแดงหรือเขียว
กล้ามากนะหล่อนที่มาคนเดียว
ด่ามันสิด่ามันเธอ
ไป นี่พวกมึงเนี่ยเตรียมพร้อมจะมาลุมตบกูอีกแล้วเหรอฮะแล้วใส่ชุดเดิมมาเลยอีกกระเทยไม่มีชุดเปลี่ยน
ไอ้
พวกฉันแค่ไปดิ้งไปแดงกันมาเท่านั้นก็แหละ
ใช่ถูกต้องบอกไปที่ทำไมถึงใส่ชุดเดิม
ฮะกูกระเทยตัวการ์ตูนมึงเห็นการ์ตูนเปลี่ยนชุดเหรอ
ขอโทษ ขอโทษ
เดี๋ยวมึงเจอแน่
เจอใคร
ถ้าเพื่อนกูมาเมื่อไหร่แล้วก็พวกมึงดมพวกกูลุมตบแน่
นี่แต่ปาก
มึงรอกูแป๊บเดียว
รอทำไมกูกระทืบมึงก่อน
ลงเลย
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาเลยพี่
โอ้ยทำไมพวกมันตีนหนักขนาดนี้วะ
อีกา พวกมันยังไม่มาอีกเหรอมึงเป็นอะไรเนี่ย
กูต้องถามมึงมึงก็เป็นอะไรฮะเดินไปชาลีแชปปินมาเลยมึงอะ
มึงเป็นอะไรมึงบอกกูมาก่อนมึงเป็นอะไรใครทำมึงเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย อีเวน
ขอโทษขอโทษมึงเป็นอะไรอะ
โอ๊ยมันมาจนมันกลับไปแล้วค่ะมึงเอามาเอาป่านเนี้ยมันเลยเสิร์ฟยำรวมมิตรให้กูแล้วมันก็กลับไปแล้วค่ะนี่กูนัดมึงกี่โมงเนี่ยทำไมเอามาช้าขนาดเนี้ยฮะ
นัดกู3 โมงมึง
แล้วนี่กี่โมง
6 โมง
6 โมง มันคงจะทันหรอกนัดไม่เป็นนัดเลยอะบ่าย 3คือบ่าย 3สิ
เป็นกระเทยปูนี่
ก็ใช่ไงก็เป็นไง
ตายแล้ว
ทำไมอะ
มึงรู้จักเวลากระเทยไหมนัดเนี่ยมึงต้องนัดเผื่อมึงนัดกระเทยกระเทยไม่เคยมาตรงเวลาหรอกค่ะต้องแต่งหน้าทำผมแท็บอีก
นัด3มา6นี่กูผิดเหรอเนี่ยที่กูไม่นัดมึงอะเผื่อเวลาล่วงหน้าเนี่ยแล้วที่นัดกันนะเป็นสิบสิบคนนะมันอยู่ไหน
ก็มึงบอกให้อะไร หาเพื่อนกระเทยมารุมตบมันใช่ไหม
ก็ใช่ไงคะ
ก็อีพวกนั้นก็กระเทยไงคะมันก็ต้องรอเวลากระเทย
มึงนัดพวกมันเท่าไหร่
กูนัดมันบ่าย 4
แล้วมันก็จะทดเวลาไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ใช่มันก็มาอีกที2 ทุ่ม 3 ทุ่มนั่นแหละมึง เอางี้เอางี้มึงเจ็บบ้างไหมเนี่ย
กูเจ็บมากเลยเนี่ยกระดูกกระเดี่ยวไม่รู้เป็นยังไงหรือเปล่า
เดี๋ยวกูไป
เฮ้ยมึงเรียกรถพยาบาลมาหน่อย
ได้เดี๋ยวกูไปตามรถพยาบาลลงไปหา
เออไปตามมึงดูดีๆนะคนขับรถเป็นกระเทยหรือเปล่าอะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไม่ก็มาเลทอีกสิ
เออนั่นสิมึงเดี๋ยวกูไปก่อนนะ
เออ นี่กูคิดผิดหรือเปล่าวะเนี่ยฮะมีเพื่อนเนี่ยเป็นกระเทยไทยเนี่ยกระเทยต่างประเทศเขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าวะ อีพะเยามาแล้วเหรอเออนั่งก่อน
ไม่สำเนียก
เออ
ลองของเหรอ มึงพาพวกกองยาวมากระทืบกูเหรอ
ลองยาวอะไรเมื่อกี้เพื่อนกู
เดินสวนกับกูเมื่อกี้นี้มึงจะลองของ
ไม่ได้ลองของสงสารกูเถอะนะ
สงสารอะไรมึงต้องโดนอีกทีนึง
ไปเลยเอาไป
กระทืบมันกระทืบมันแล้วการมาเลยจัดการมัน
เฮ้ย
กระทืบมัน
กันมาแล้ว
กระทืบมัน
ทุกคนทุกคนซอย11มีเรื่องมึงซอย11มีเรื่องมึง
อะไรนะ
ซอย11มีเรื่อง
ชิบหายแล้วรุ่นพี่พวกเราอยู่ที่นั่นกันหมดเลยนี่ว่า
ใช่
หยุดตีกันก่อนได้ปะแล้วไปช่วยพวกรุ่นพี่เราก่อนเอาละวันนี้แหละวันที่กระเทยต้องผ่านศึก
ไปไว้พวกเรา
สู้ไว้สู้ไว้พวกมึง
สู้ไว้พวกเรารวมตัว อามัน
โอ้เบิง กูฝากซื้อสบู่หน่อย อีห่าเหนียวหมดแล้ว ทุกรอบ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า